ผมจะฟาร์มเวลให้ถึง700ในวันนี้นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว เดี๋ยวผมจะตีพวกนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ตอนตีใกล้ตายแล้ว ได้เยอะเกาะแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ พอทำไมมันไกลจังวะ แยกเกาะไปเกาะต้นโพ เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เซเว่น มั้ง นี่นะครับโค้ด มาตาลีคูณ2ใครอยากได้ก็ใส่ไปเลยตอนนี้ แล้วก็อันนี้อีกด้วยนะครับอันนี้ผมใส่ไปแล้ว นี่นะครับโค้ดมาตาลีคูณ2ผมแลกไปแล้วนะครับเนี่ย ก็โค้ดอันนี้ด้วยนะครับผมแลกแล้วก่อนหน้านี้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมแลกตอนไหน ไปดูผมฟาร์มเวลก่อนดีกว่า ผมว่าจะตีบอสไปเรื่อย ตีบอสเกาะคุกเอ็มพิวดาว ตัดตอนไปถึงเงินผมถึง1 ล้านก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม